สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของคอร์ดที่อยู่ในคีย์ E flat นะครับ ก็ทาง flat มาถึงคีย์ที่ สาม แล้วก็คือสาม flat นะครับ เราพูดถึง F แล้วก็ B flat ซึ่งเป็นหนึ่ง flat กับสอง flat ไปแล้วนะครับ ก็คราวนี้พูดถึงสาม flat อุ้ยนะครับอ่ะ E flat F G นะครับ A flat B flat C D แล้วก็ E flat เนี่ยอันนี้เป็นสเกล E flat มันได้เสียง E flat major นะครับ ก็เหมือนเดิมเลย โครงสร้างมันก็ซ้ำเดิมนะครับ มันระยะห่างมันทุกอย่างมันเท่ากันหมดนะครับ คอร์ดที่หนึ่งก็เป็นคอร์ด E flat คอร์ดที่หนึ่งเป็น major นะครับ เนี่ยนะครับ คอร์ดที่สร้างจากโน้ตสามตัวหรือว่า triad chord นะครับ คอร์ดที่หนึ่งเป็น E flat คอร์ดที่สองเป็น F minor คอร์ดที่สาม G minor นะครับ คอร์ดที่สี่เป็น A flat major คอร์ดที่ห้าเป็น B flat นะครับ คอร์ดที่หกเป็น C minor นะครับ คอร์ดที่เจ็ดเป็น D diminished นะครับ คอร์ดที่แปดซ้ำกันเหมือนกันนะครับ นับแล้วมันจะได้ห้าเอ้ยได้สี่ flat นะครับ แต่ที่จริงมันมีสาม flat เพราะมันซ้ำกัน หนึ่ง สอง สาม นี่คือตัวหลัก อันนี้มันซ้ำกันครับ เวลาเขียนอ๋อนับได้ได้สี่นะครับ อย่าตกใจ เนี่ยนะครับ ก็เป็นตามนี้ อันนี้ก็จะเป็นคอร์ดในคีย์ E flat ที่เราคุ้นตากันเวลาเราไปเจอในพวกผังคอร์ดนะครับน่ะอ่ะก็ถ้าเป็นพวก dominant chord คอร์ดที่สร้างจากโน้ตสี่ตัว โครงสร้างก็เหมือนกันเลยนะครับ มันก็ขนานกันเพียงแต่ว่ามันมีเขาเรียกว่ามีในส่วนของ tension นะครับ มีโน้ตสีสันเพิ่มขึ้นมา เพิ่มความสดใสนะครับ ไปแจกความจุกรูได้นะครับ E flat major เซเว่น นะครับนะครับ F minor เซเว่น G minor เซเว่น นะครับ A flat major เซเว่น B flat นะครับ เซเว่น นะครับ C minor เซเว่น นะครับเนี่ยแล้วก็ D minor เซเว่น flat ไฟว์ นะครับ D minor เซเว่น flat ไฟว์ คอร์ดสุดท้ายก็เป็น E flat major เซเว่น นะครับ บางที่ก็เขาก็ไม่เขียนคอร์ดสุดท้ายนี่ก็มีนะครับ เขาเหลือแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แค่นั้นเองนะครับ บางที่เขาก็ทำแค่นี้เองนี่แหละครับ ก็เป็นคอร์ดทั้งหมดในคีย์ E flat อ่ะขั้นจะหน่อย ใครจะจดจะเขียนตามผมก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราเขียนอันนี้ได้ตัวต่อไปก็คิดได้ เพราะฉะนั้นสเกลเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญระดับจักรวาลของดนตรีสากลเบื้องต้นนะครับ ทฤษฎีดนตรีสากลเบื้องต้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเรียนรู้สเกลให้หนาแน่นนะครับ เวลามาคิดเรื่องอื่นมันก็จะง่ายนะ ที่จริงมันเรียนมาตามโครงสร้าง เราแค่จำว่าคอร์ดสอง minor สาม minor นะครับเนี่ยสอง สาม หก เหมือนสูตรคูณเลยนะ สอง สาม หก นะครับคอร์ดสองคอร์ดสามคอร์ดที่หก อย่างเงี้ย หนึ่ง สี่ ห้าเป็น major อย่างเงี้ย ตอนนี้ก็มีสีสันเราก็จำง่ายๆคอร์ดหนึ่งมันก็เป็น major seven ไอ้พวก major มันก็เป็น major seven เกือบหมดเลย ยกเว้นคอร์ดที่ห้าต้องเป็นเซเว่นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ไปเหมือนทุกคีย์ไปตามทุกคีย์เลยต่างกันที่เสียงกับสเกลโดยระยะห่างของสเกลก็เท่ากัน ระยะทำให้เกิดคอร์ดในลักษณะนี้เพราะสร้างมาจากโน้ตสามตัวแล้วก็สี่ตัว นะครับลองศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเนี่ยตรงตามคอร์ดในคีย์ E flat ที่เราเคยผ่านหูผ่านตามานะครับรู้ไว้เชื่อว่าใส่บาแบกหามค่อยๆซึมซับกันไปนะครับขอให้มีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์ครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ